วันนี้อยู่กับรายการขิงมาขิงกลับ วันนี้พบกับ
สวัสดีครับผมคนสมุทรปราการ
เราผมคนปาจีนครับ
บอกข้อดีของจังหวัดตัวเองครับ
ถ้าเริ่มที่จังหวัดผมนะสมุทรปราการเนี่ยบอกเลยว่ามันเดินทางง่ายเว้ยมันติดกรุงเทพรถไฟฟ้าเนี่ยโอ้โหเข้าถึงมีเพิ่งสร้างสายสีเหลืองไปด้วยและมีสายสีเขียวอีกสถานีสำโรงโอ้โหมีทั้งสองสายเลยจริง
งั้นงั้นนะงั้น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 นะของผมนี่ของของของดีแฮะ อุทยานเขาใหญ่อุทยานแห่งชาตินี่แหล่งรวมธรรมชาติ คุณไม่ต้องไปยันเหนือไม่ต้องไปเชียงเมืองเชียงใหม่คุณอยู่แค่นี้นครนายกปาจีนนี่ติดกันจังหวัดคู่ค้ากันเลยคู่แข่งกันเลยปาจีนนี่น้ำตกสวยงาม ล่องแก่งได้โอ้ครบ หมูเด้งมาสคอตของปาจีนแล้วคนไม่รู้นะคนคิดว่าไอหมูเด้งเนี่ยอยู่นครนายกไม่ใช่ปาจีน
ไม่ต้องไปไกลถึงปราจีนถ้ามาสมุทรปราการเนี่ยหาดชายเลนป่าชายเลนโอ้โหไม่ต้องไปไกลถึงปราจีนหรอกจริงๆอ่ะ
คุณจะคุณคุณจะไปเลอะทำไมฮะป่าชายเลนคุณต้องดำโดนดำโคลนเข้าไปเจอปูแสมดำ นะ
ไม่ต้องมันมีทางเดินให้ดูเราสามารถเป็นที่เที่ยวก็ได้เป็นที่หาความรู้ก็ได้ตอนเด็กเคยไปไหมทัศนศึกษาฮะไปป่าชายเลนอ่ะเขาก็มีที่เที่ยวอะไรมีไกด์มีอะไรอีกโอ้โห
โรงเรียนผมรวยเลยโรงเรียนเลยผมพาไปน้ำตกพาไปดูหมูเด้ง
เรื่องป่าป่าธรรมชาตินี่มันน่าเบื่อเกินไปแล้วถามหน่อยมีห้างอะไรบ้างที่ปาจีนอ่ะที่นี่มีเมกะบางนานอกจากเมกะเซ็นทรัลก็มีหลายที่เลย
ถ้าผมถ้าผมมีห้างแล้วผมเป็นห้างแบบคุณอิมพีเรียลสำโรงผมไม่มีดีกว่าไม่มีเด็กช่างอ่ะใช่ไหมชาวปาจีนกูกูยอมไม่มีดีกว่ามีทำไมมีแล้วเด็กช่างเดิน
เขาเรียกว่าความหลากหลายคือมัน
หลากหลายอะไร
มันไม่ได้มีทุกที่ไหม
คนกลัวไหมคนเดินไปเดินมันกลัวกูกลัวไหม
อย่างน้อยมันก็มีแค่สำโรงแล้ววะ
ไอ้ที่มันกลัวเขากลัวเขาเขาไปเดินกันเนี่ยเขาจะไปซื้อชาตามงตามือเนี่ยหรือของกินเล่นเนี่ยเขาต้องระแวง คอจะขาดไหม
เอาแล้วปาจีนไม่มีเหรอคนเขมรอ่ะ
ไม่มีปาจีนเป็นคนไทยไอ้เหี้ย
ไม่มันมันก็มีพอๆกันหรือเปล่าข่าวที่เห็นออกมา
มันสมุทรปราการอะไรเมืองมอญพระประแดงนี่มีแต่มอญนี่เขมรเนี่ย
มันเป็นเมืองที่เขาตั้งมาอยู่แล้วอ่ะอันนี้พูดถึงเป็นที่ท่องเที่ยวได้อีกเมืองโบราณก็มีพวกสถานที่ท่องเที่ยวคืออ่ะพอพูดแบบนี้มันเที่ยวชิคๆก็ได้เราไปห้างก็ได้เราเดินสวนสาธารณะก็มีเยอะแยะเราจะเอาแบบโอสคูลหน่อยแบบเที่ยวเอาประวัติศาสตร์เอาความรู้เนี่ยก็ได้
มึงคิดว่าใครเขาจะอยากดูความรู้เขาเขาดูเขาไปอยุธยาไปตามอเจ้าวัดใหญ่ชัยมงคล
โอ้มันไกลมันไกลเฮ้ย
ก็จะไปทำหาในเมืองโบราณ
มึงนั่งรถไฟไปทำไมตั้งกี่ชั่วโมงนะไปอยุธยา
โอ้ยบ้า เอานั่นแต่ชุดไทยเดินอเจ้าอเจ้าเออนี่เขามีความสุข
อ่ะกลับมาก่อนมึงดิสกูขนาดไหนแล้วมึงมีอะไร
ฮะกูมีหมูเด้งไง
ฮะ เอาแล้ว
กูมีหมูเด้ง
เอาแล้วนอกจากหมูเด้งอะที่เที่ยวธรรมชาติ
ไอ้เหี้ย ไอ้กูมีหมูเด้งไอ้สัส
หมูเด้งมันดังแค่แป๊บเดียวมัน
ไอ้เอาแต่มึงมึงรู้จักไหม
มันดัง รู้จัก
ไอ้เห็นไหม กูยังไม่รู้จักของมึงเลย
แล้วมึงรู้จักพระสมุทรเจดีย์ไหมสงกรานต์เงี้ยถ้าสงกรานต์กูบอกเลยวันไหลอะไรกู
สงกรานต์สงครามมาดีไอ้พระประแดงอ่ะ
ที่อื่นมันจัดแค่สามวันที่กูจัดทั้งเดือน
ไอ้จัดเป็นเดือน
จัดทั้งเดือนใครอยากเล่นต้องมาจังหวัดกูมีวันไหล
ไอ้เหี้ย ไอ้ยี่วันสุดวันวันสุดท้ายของสงกรานต์ด้วยกูกูเห็นอยู่แต่ก็เกิดเหตุอุบัติเหตุ
สมุทรปราการ มันก็ก็ต้องมีอยู่เลยทุกจังหวัดมันมีหมดเจ็ดวันอันตรายนะปีหม่งปีใหม่มันก็มีหมดแต่แบบถ้าอยากเล่นอย่างเงี้ยแต่ก็ที่อื่นก็เล่นได้แค่สามวันอันนี้เล่นได้ทั้งเดือน
ไอ้เหี้ยจูเปื่อยพอดีมึงไม่ ครับก็ฝากมาเที่ยวปราจีนกันเยอะนะครับปราจีนเรามีหมูเด้งมีธรรมชาติมีอุทยานมี feel แบบคุณอยากได้ feel แบบธรรมชาติ natural อ่ะดีมากเลยครับมาเที่ยวกันเยอะแล้วสมุทรปราการคุณมีอะไร
บอกเลยว่านอกจากที่เที่ยวชิคๆตามห้างหรือว่าที่อะไรที่มันแบบ high fashion ต่างๆ ที่ธรรมชาติที่โอ s คูลของเราก็มีเรื่องเยอะแยะที่จังหวัดสมุทรปราการอย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะด้วยกัน